เพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่ปางสามยอด สำหรับปางสามยอด ประวัติของปางสามยอดก็ตั้งอยู่บนเนินดินใกล้กับศาลพระกาฬลักษณะเป็นปราสาท เรียงตัวต่อกันสามองค์มีฉนวนทางเดินเชื่อมต่อกันปางสามยอดเป็นศิลปะสมัยบายนซึ่งมีอายุราวพุทธวรรษที่ 18 ครับถ้าบายน 18 แน่ครับเพราะว่าต้นสุโขทัย สมัยที่ขอมกำลังแผ่อำนาจเข้ามา ทาง เขาเรียกอะไรถ้าสมัยสยามไม่ใช่เพราะตอนนั้นเมืองไทยไม่ใช่สยามครับ ก่อนสุโขทัย อยู่พอสมควรครับ เพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อเนี่ยครับเป็นอิทธิพล สมัยขอม เดี๋ยวผมจะพาเข้าเที่ยว ข้างในตัวปราสาทว่ามันเป็นยังไง คนเดียวครับ ขอบคุณครับอันนี้ค่าธรรมเนียมเข้าปางสามยอดนะครับ10 บาท ครับ <laughs> เดี๋ยวผมอยากเข้าดูในตัวปราสาทนะครับเพราะว่า ตรงตัวปราสาทนี้เขาจะ ใส่ประตู ไม่ให้ คนเข้า ลิงที่นี่ชอบแว่นตาครับเขาบอกว่าใครสวมแว่นตาเข้ามา เขาจะแย่งเนี่ย เข้าชมปราสาท อันนี้เป็นสมัยวายนก็คือสมัยพระเจ้าชัยวรมันครับ ช่วงอิทธิพล ตอนนั้นเรียกเขมรหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาเข้ามา อิทธิพลเข้ามาอันนี้ให้ดู ตึกแถวนี้นี่ครับ ที่จริงตรงนี้เป็นย่านธุรกิจเนี่ย แต่เหมือนตึกร้างเกือบไปหมดนะ เพราะว่าลิงมันไปได้ ผมจะเข้าไปข้างใน ก็ปิดก็ไม่ให้ลิงเข้า โอ้ถึงว่า ลิงเข้ามาไม่ได้เพราะก็ปิด พี่ออกใช่ไหมเอางั้นปิด <laughs> อันนี้ครับภายในปราสาทเป็นแบบนี้ นะครับจะให้ดูไปเรื่อยๆ นี่ครับหลังจากเข้ามาในพระปราง เข้าใจว่าข้างบนนี้ บูรณะขึ้นมาใหม่เพราะเป็นไม้อะ ก่อนนี้ก็น่าจะเป็นหินทั้งหมด ผนังทางนี้ใช้ศิลาแลงนะครับผสมกับหินทราย เพราะว่าทาง เนี่ย ก็มีที่ตั้งสำหรับศิวลึงบูชา ก็สมัยโน้นน่าจะประมาณนี้ ข้างในเขาไม่ให้ลิงเข้ามา ก็เหม็นขี้ลิงอยู่ดี <laughs> อันนี้เขาต้องใช้เหล็กยึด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  <laughs> ใช้หินศิลาแลง ไม่ใช่หินทราย เพราะว่าแถบนี้ที่หาได้ง่ายก็น่าจะเป็นหินศิลาแลง เนี่ยมีหินทรายอยู่หน้าบันนี้ยังเป็นหินทราย กว่าจะขนกว่าจะเอามาสร้างได้กว่าจะเสร็จ นี้ภายในพระปรางค์สามยอดกลิ่นแรงมากครับ จะมีปรางค์สามองค์แต่ละองค์ก็มีที่บูชาเนี่ยครับ น่าจะเป็นศิวลึงนะข้างล่างเขาก็คงจะเรียกเป็นโยนี <laughs> คือน้ำศักดิ์สิทธิ์สมัยนั้นนะครับ ความเชื่อเนาะไม่เหมือนกันเนี่ยดูนะครับ ด้านนี้ก็ยิ่งเยอะไปใหญ่นี่ครับ ยังเหลืออยู่ แต่เศียรน่ะหายไป น่าจะโดนขโมย ผ่านมาพุทธศตวรรษที่18กับ1,800กว่าปี เอาง่ายๆครับ เอ้ย ไม่ใช่1,800กว่าปี 1,800มาถึง 1,900 2,000 2,500 2,600 2,500 ตอนนี้500 800 ปีเองครับ ไม่ใช่1,800 ปี800กว่าปีฮะเขาก็จะมีประตูให้นักท่องเที่ยวออก ข้างในปรางค์สามยอดเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยเข้ามาก็ดูว่ามีค้างคาวด้วยอ่ะห้อยตรงเต็งตรงเต็งอ่ะค้างคาวเขาก็คงไม่รู้ออกของเขา คนส่วนมากเขาก็มาเขาไม่ค่อยเข้าอ่ะครับ เพราะว่านี่แหละพอเจอพวกจ๋อจ๋อแจ๋แจ๋นี่แหละครับ ผมไม่รู้ผมต้องออกทางไหน ออกทางเดิมไม่ใช่มั้งเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาอยู่ไม่กลัวด้วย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  เขาไม่กลัวข่อยด้วยอะสิอะสิสิเอ๊ะเมื่อกี้นักท่องเที่ยวเขาเข้าทางไหนวะเขาไม่ได้เข้าทางประตูที่ผมมาเนี่ยนี่นะครับ ออกดูได้ไหม ไม่ได้ทางนี้ปิดตายหมดเอาเมื่อกี้นี่ กลุ่มพ่อแม่ลูกเขาอยู่เข้าทางไหนไม่แน่ใจ นะครับเดี๋ยวผมจะหาทางออกแล้วออกไม่ได้ก็ทางประตูเดิมแล้วครับ ประตูนี้ก็โดนปิดตาย สัตว์คุ้มครองด้วย ไปดูประตูด้านข้าง ไม่น่าจะออกได้ เดี๋ยวผมจะพาออกแล้วเดินดูรอบๆนะครับ ว่าข้างนอกเป็นยังไง เข้าที่เขาทำประตูนี้เขาก็กันลิงเข้ามาเลยครับ ถ้าไม่กันมันก็เข้ามาหมด ก็เปิดประตูออก ก็หนักพอสมควร <laughs> งั้นมันเข้า นะ ก็ต้องปิด ลิงลิงลิง เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆครับว่า บ้านเป็นยังไง ดู ลิงปางสามยอดเขาจะมีสามก๊ก ศาลพระกาฬก็ศาลพระกาฬ <laughs> กันแย่เราซะแล้ว จัก <laughs> อันนี้ครับเขาจะให้ไม้มาอันหนึ่ง <laughs> เพราะว่าลิงดื้อมาก มันเข้าแย่งของเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะเดินอ้อมครับผมต้องใช้ไม้ละ เดี๋ยวเผื่ออันเข้ามาใกล้ มันไม่กลัวเลย <laughs> เนี่ยครับ ลิงศาลพระกาฬ มันก็รู้ด้วยนะลุงนั่งอยู่เฉยมันก็ไม่กล้าเข้าใกล้เพราะว่ามันก็กลัว มันก็รู้อยู่ว่ารถไฟมา เนี่ย รถไฟ ผมจะพาเดินดูรอบๆครับ ทางนี้ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เพราะทางนี้ร่ม มันก็รู้จักหลบแดดหลบร่มอยู่ ลิงศาลพระกาฬ ลิงศาลพระกาฬ กลุ่มนี้เล่นกันใหญ่เลย ให้ดูลิง ลิงเล็ก ลิงเล็ก ลิงเล็กน้อย แล้วมันจะหมดได้ไงเนี่ย เมื่อมันออกลูกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ลงพยานฝากครรภ์อยู่ตรงไหนไม่รู้ ให้ดูตัวเล็ก ทำร้ายก็ไม่ได้ด้วยนะครับ กรมป่าไม้เขาบอกว่ามีโทษด้วย เนื่องทางปรางค์สามยอดทางด้านโน้นเต็มไปหมดเลย ล้างไปโดยปริยายครับ ทางโน้นเป็นที่ให้อาหารด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินดูเรื่อยๆแล้วครับ ไปแล้ว มาแคะกูก็ตีเลย ก็มันกัดก็มีอะไรนะ ก็เรียกโรคพิษสุนัขบ้าลิงก็อาจจะมีครับ นี่กองหิน หินทรายสมัยเก่าเลย อายุนั่นแหละครับ พุทธศตวรรษที่ 18 นะ ไม่เก่งเรื่องโบราณคดี มีร่องรอยของระฆังโบราณด้วยครับ นี่รูชัดเจนเลย โบราณสถาน ถ้าไม่ทำหมัน ถ้าไม่ออกไปก็จะเยอะอยู่อย่างนี้ ผมว่าถ้าเทียบกับงบประมาณความสูญเสียของตึกที่อยู่ใกล้ๆนี่ครับ กับการทำหมันลิง ทำหมันลิงนี่น่าจะได้ผลกว่า ถ้าทำแล้วก็ใส่ปลอกใส่ปลอกไว้ เอาเครื่องเสียงมาคุมไว้มันก็รื้อเป็นนะครับ ไม่ใช่มันรื้อไม่เป็น ดูด้าน ตึกด้านนี้ก็เกลี้ยงสะอาดหมดจดด้วยลิงครับ ของมาติดไว้มันก็รื้อรื้อรื้อได้หมดเลย ครับ นี่ครับ สัญลักษณ์ของแบงค์ด้านหลังทางบ้านผมเรียกนิ้วก้อยครับ ถ้าด้านหัวมีรูปพระเจ้าแผ่นดิน ก็จะเป็นประมาณนี้ ปรางค์สามยอด จุดเชื่อมต่อ คนที่อยู่แถวนี้ก็คงเห็นจนชินชา บางคนเคยมาเคยเห็นแล้วก็ผ่านๆครับ บางคนเคยมาแต่อาจจะไม่ได้เข้าดูในพระปรางค์สามยอดว่าเป็นยังไง ก็ดูในคลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วย แล้วก็ <laughs> ดูดิ ลิงมันดื้อมันขึ้นเกาะหลังนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเรื่อยๆนักท่องเที่ยวต่างชาติ 20 บาทนะครับ คนไทย 10 บาท เป็นค่าธรรมเนียมเข้าชมนะครับ นี้สำหรับพระปรางค์สามยอดก็คงจบเพียง